สวัสดีครับ ผมบัส บี บี Battery พวกเราคือ บี บี Battery Delivery ผู้ให้บริการเปลี่ยนแบตเตอรี่รถยนต์นอกสถานที่ สวัสดีครับ ผมบัสจากร้าน บี บี Battery นะครับ วันนี้ผมจะมานำเสนอแบตเตอรี่มือสองนะครับ ที่ บี บี Battery เรามีแบตเตอรี่มือสองสภาพดีสภาพนางฟ้าสภาพสวยๆไว้คอยบริการลูกค้าทุกคนนะครับ ถ้าสนใจยังไงก็ทักทายเข้ามานะครับ เดี๋ยวเราไปดูแบตมือสองลูกที่ผมเตรียมไว้ให้ดูวันนี้กันนะครับสวัสดีครับ ที่เห็นอยู่ในขณะนี้นะครับ มันไม่ใช่แบตใหม่ แต่มันคือแบตมือสองนะครับ
ดูสภาพนะครับ ฝั่งขั้ว อันนี้เป็นขั้วด้านลบนะครับ ก็สวยมากนะฮะ ตัวนี้เป็นแบตเตอรี่รุ่น แอล เอ็น สอง ขนาด สิบสอง โวลต์ หกสิบ แอมป์นะครับ ค่า ซี เอ อยู่ที่ สามร้อยสี่สิบห้า เป็นแบตเตอรี่ยี่ห้อ จี เอส Yuasa ที่ผลิตโดยประเทศญี่ปุ่นนะครับ ลูกนี้ ก็เดี๋ยวมาดูสภาพขั้วแบตเตอรี่ฝั่งด้านบวกบ้างนะครับ เป็นไงกันบ้างครับ เหมือนใหม่มากๆเลยนะครับ ลูกนี้ถือว่าเป็นแบตสภาพที่ค่อนข้างสมบูรณ์เกือบใหม่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูค่า ซี ซี เอ ที่เราฟื้นฟูแบตเตอรี่ปรับสภาพแบตเตอรี่ทุกอย่างแล้วนะครับ มันได้เท่าไหร่นะครับ เรายึดค่ามาตรฐานอยู่ที่ สามสี่ห้า ไว้ก่อนนะครับ ในการทดสอบ ค่าที่ทดสอบได้นะครับ ก็คือ สี่ร้อยสี่สิบห้า ก็ถือว่าแบตเตอรี่มีสภาพดีสุดๆเลยนะครับ ถ้าใครช้านี่ก็ถือว่าเสียดายมากๆนะครับ ต่อไปนะครับผมจะทำการ test แบบ High Rate Test ย่อมๆเบาๆก่อนนะครับ ด้วยการกระชากไฟออกจากแบตเตอรี่ แล้วก็ดูแรงดันไฟฟ้าว่ามันตกไปที่เท่าไหร่นะครับ แบตเตอรี่ที่มีสภาพที่ดีนะครับ เวลาถูกดึงโหลดหนักๆเนี่ยนะครับ มันจะร่วงลงไปนิดหน่อยนะครับ อย่างลูกนี้ก็ถือว่ายังไม่ถึง สิบเอ็ด โวลต์ด้วยซ้ำไปนะครับ ก็ถือว่าเป็นแบตเตอรี่มือสองที่สภาพเทียบเท่ากับแบตใหม่ก็ว่าได้นะครับ สนใจก็รีบทักมานะครับก่อนหมด แล้วก็ใครอยากได้รุ่นไหน ยังไงก็สามารถสั่งไว้ล่วงหน้าได้นะครับ ทั้งแบต เอ จี เอ็ม แบตน้ำ แบตกึ่งแห้งมีหมดทุกรุ่นนะครับ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมนะครับ
บีบีแบตเตอรี่
สวัสดีครับ
แบตหมดกดสั่ง บี บี ศูนย์ แปด เจ็ด เก้า ศูนย์ แปด สี่ ห้า สอง แปด ร้านเปิดทุกวันนะครับ